ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดวิวกันนะครับ หรือว่าเพิ่มยอดคนดูนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับ เป็นคนดูคลิปวิดีโอนะครับ จะทำการ เพิ่มกันยังไงให้ยอดวิวดันขึ้นสูงๆนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอของเราได้ด้วยนะครับ การเพิ่มยอดวิวตัวนี้ก็มาดูกันได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า KMM-TS แบบนี้นะ เว็บไซต์ใช้งานนะครับที่อยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการ สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับที่ไม่อยากทำการ search นะครับว่า KMM เนาะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นั่นเอง กดไปเลยนะครับ การสมัครนะครับเขาจะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมล ชื่อจริงนะครับนามสกุลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ทุกคนก็ทำการกรอกไปเลยนะครับ ส่วนตัวอีเมลนั้นสามารถมั่วได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงเนาะก็ให้ทุกคนทำการมั่ว แต่ก็ต้อง จดไว้ใน Notepad ด้วยนะครับเนาะว่าเราใช้อีเมลนี้ในการสมัครเว็บนี้นะครับเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ติ๊ก2ช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกไปได้เลย แต่ถ้าใครนะที่ไม่อยากทำการกรอกนะครับ แบบนี้เนาะเยอะแยะนะครับ ก็สามารถทำการสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail หรือว่า Google ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เขาจะมีอยู่เนาะสามารถกดไปแล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ของเราได้เลยนะเมื่อทำการสมัครแล้วนะครับ ก็ล็อกอินกันได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงที่หัวข้อมูลหมู่กันก่อนเลยหัวข้อมูลหมู่นะครับมีโปรโมชั่นนะครับลดราคาพิเศษเลยนะครับ จะเป็น 12.12 นะครับ ก็คือเป็นช่วงโปรของเว็บไซต์นะครับ ในวันนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เนาะก็จะเป็นช่วง 12 12 พอดีนะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยากได้ราคาดีๆนะครับ ปั๊มถูกใจเนาะ Facebook นะครับ คนคอมเมนต์แชร์โพสต์นะครับ เพิ่มยอดวิวหรือเพิ่มยอดไลค์ TikTok นะครับ ก็มาได้เลยจะมีอยู่ 2 แพลตฟอร์มนะครับ ที่เขาเลือกให้เลือกใช้งานเนาะผมก็พอดีเลยนะครับ ช่วงโปรก็จัดไปเลยนะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับ 12 12 ตัวนี้ แล้วดูตรงหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น ลิงก์คลิปวิดีโอที่มีอยู่100กว่าตัวนี้นะครับเนาะคนดู100กว่านะครับทำการเพิ่มนะครับทำการคัดลอกลิงก์ได้เลยนะ เมื่อกดวิดีโอมาแล้วนะครับทำการคัดลอกลิงก์ไปแล้วก็ไปวางได้เลยนะครับ แค่นี้เองแล้วเจอหัวข้อปริมาณนะครับ ก็ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 50 นะครับเนาะสูงสุดก็หลักล้านเลยเดี๋ยวผมเพิ่มสัก100วิวให้ทุกคนดูนะครับค่าบริการนะครับไม่ถึงบาทแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ถึงสตางค์ด้วยนะ ใช้เป็น 0.0031 เองนะครับเนาะก็ถูกเอามากๆเลยนะครับ ก็กดสั่งซื้อไป ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นเท่านี้นะครับให้ทุกคนนะครับทำการรอยอดวิวเด้งขึ้นได้เลยนะครับเนาะ ง่ายมากเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเนาะในการทำตัวนี้ไม่ใช้รหัสผ่าน TikTok แต่อย่างใดเลยนะครับ ใช้แค่ลิงก์ของตัวคลิปวิดีโอเอง ถ้าใครนะครับสนใจที่จะดันวิวดันไลค์นะครับหรือดันไลค์ก็กดลิงก์ด้านล่างมาเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ใช้งานกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเว็บไซต์กันนิดนึง หลังจากการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถมาดูได้เลยนะครับเนาะตัวนี้ก็จะมีอยู่นะครับเป็นเลขออเดอร์เนาะที่เรา สามารถแจ้งแอดมินได้นะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าอะไรก็สามารถเอาเลขออเดอร์ตัวนี้ก๊อปไปแล้วก็แจ้งแอดมินไปได้เลยนะครับ เราจะมีหัวข้อวันที่เวลานะครับ ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็หัวข้อลิงก์บอกเราต่างๆ บอกหมดเลยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนของในการเติมเงินนะครับและในส่วนของด้านการเติมเงินนะครับ ก็จะเป็น5ช่องทางนะครับให้ทุกคนเลือกใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code นะครับ ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เป็นโอนเงินแนบสลิปอั่งเปา wallet นะครับชิวเพย์แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับในแต่ละช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำบอกนะครับ ว่าการโอนยังไงเนาะส่วนชิวเพย์นะครับก็ง่ายๆเลย ถ้าเราจะมาสแกนอะไรนะครับ ก็ SCB ก็เลือกไปนะครับกรอกจำนวนเงินทำการเติมเงินนะครับสแกน QR Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินกดเติมเงินนะครับหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมาทำการสแกนได้เลยเดี๋ยวยอดเงินก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนนั่นเองนะครับแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อนะครับเป็นการตัวช่วยเหลือ ตัวช่วยเหลือนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถเอาเลข ที่บอกว่าให้ก๊อปมาเนาะก็ตรงประวัติการสั่งซื้อนั่นแหละครับ ก็มาที่คำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็รหัสออเดอร์นะที่ผมบอกนะครับ กดวางไปได้เลยนะครับผม ใส่ไปให้ดูแล้วก็เจอหัวข้อนะครับพิมพ์ที่นี่นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยว่าเรามาขออะไรนะครับ แล้วก็นี่นะครับเลือกหัวข้อได้ขอเร่งความเร็วขอยกเลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์คุยกับเขาแล้วกดส่งตัวไปเดี๋ยวแอดมินนะครับก็จะทำการตอบกลับนั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากตอบกลับนะครับกับแอดมินแบบเรียลไทม์เลยนะก็ ให้ทำการแอดไลน์นะครับ ก็ติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับ กดไปเลยเนาะทำการสแกน QR Code ได้เลยนะครับ ขึ้นทันทีเนาะทำการสแกนแล้วก็คุยได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ Line แอด KMM-TS นะครับ มีแอดนำหน้าทุกครั้งด้วยนะครับ ก่อนแอดไปแล้วก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่หัวข้อดาวน์โหลดเลย หรือจะเป็น Google หรือ App Store นะครับ มีหมดเลย สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็เป็นช่องทางสุดท้ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้ถ้าใครนะครับสนใจที่จะเอาลิงก์ของเรานะครับ ก็คือลิงก์ตัวนี้เนาะคัดลอกไปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ เติมเงินผ่านเข้าเว็บไซต์ด้วยลิงก์เรานะครับ เราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% นั่นเองนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับอย่างผมก็จะมีเหมือนกันเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาเองกันได้เลยนะครับผมก็มีแนะนำมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปดูยอดก่อนนะครับแล้วครับตอนนี้ยอดวิวก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 321 เลยนะครับเนาะ จาก 162 นะครับ ก็เพิ่มมากันให้เยอะแยะเลย มีแถมมา100 กว่าๆเลยนะครับ ก็ดีต่อคลิปวิดีโอของเรามากๆเลยเนาะ มีจัดโปรราคาถูกแล้วก็มีการแถมกันด้วยนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับเนาะก็ดีมากๆเลยนะครับ ในการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเนาะแค่เลือกหัวข้อหมวดหมู่แล้วก็บริการนั่นเองนะครับเนาะก็ได้กันครบแล้วนะครับ แล้วก็เสียยอดเงินไม่เยอะด้วยนะครับเนาะก็จะมาแนะนำเลยนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ กดมาได้เลยเนาะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ